นั่นแหละเราเต็งนั่นแหละเออเต็งก็ได้เลยนั่นนั่นมันบ่ตาย ตายเท่านี้
โอ้
อะไรสู้ๆ มาผังเมียให้ไปยักกระเป๋า
ไอ้เหี้ย เรียบร้อย
อันสี่สี่คนปล้นอันท่อง
ยศ
โอ้ยยังบอกครบยังบอกครบแป้งอยู่
ยังว่าเขาแกล้งเหรอ
ให้กันได้ซัก
ไปหาไม้
พร้อมแล้วป่ะ
พอมาได้ไปไปไป
ไป
โจรนะป่ะ
โอ้ย
โจรสี่
อืม
สบายดี
คนปล้น
โดย
เด้อ
อันทอง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอนเจนทำทอง
ทักทายสบายดีเนาะไปพี่น้องเลย เพชรช่วงแดดๆมึนไหนเติบไหมเนี่ย
เอาไล่ลงลงไล่สำรายการสำนั่นแหละ
โดย
มีแดดจำเนาะ
ไปไป
ไป
อ่ะวันนี้ทั้งโมไล่พร้อมนะ เมื่อแปลงร่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิตกใจ
โอ้ยตกใจเจ้าของ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เลยอ่ะเนาะโดยสบายดี ป๊อป
เมื่อไรแล้วมันแสบหูแสบตามีแว่นเอาแว่นมาให้ยืมนะ
ตอนนี้นะแม่ ไปใช้นี่ค่ะไปไอ้ผู้กูอยากให้มาช่วยนี่ก็อยู่นั่นใช่เนาะคนนี้น้อยเสือแดงๆนี่
อืม
อะไรใครเลยได้คือนี่เราขึ้นหนึ่งค่า
โอ้บริคือแล้ว
แต่ว่าตรงนี้เราหับรวม
บ่แล้วมาน้ำกันนี่แล้วบ่
เราเราเราแพ้ความสูงเรา
โอ้ข่อยแห้งแพ้กันแล้ว อึ๊บ
ไม่นั่นมันเราเต็งไม่สิบอลนะ ไปครับมันครับเราไปยังไม่แปดนะ
โอ้
เห็นบ่
มันช่องตาข่อย ต้องแว่นดำแล้วนี่
ได้รถได้พอ
นี่บ่
ได้รถไม่ก็ได้ยืม
ตายเอานะ
แก้ไข เรามาหับ
ฮะ
ครับตรงที่
เอา
เฮ้ย นั่นแหละลบเต็มนั่นแหละเออแต่ก็ได้ยังรู้นะมันมันบ่ตาย ตายเท่านี้
โอ้
อะไรสู้ๆ
เอากระเป๋าก่อนบ่
มาฝากเมียให้ไปเยอะกับปาก
ไอ้เหี้ย
แต่ย่างอย่าง
ของเงินเนี่ย
ย่านหยัง
พอดีเกะกะเลย
ใครที่บ่
ได้ป่ะ
อยู่บ่น้อยๆมันแบบมันแบบทำมันบ่รู้
โอ้ ฮ้อนได้บัดจับได้จับได้
อ้าว
ไม่มันมาให้ใหม่หน่อย
หกสิบปลายโลเลยนี่
เจ้านะ
แม่น
อ๋อมีถึงโอ้ยนักแล้วว่าจะสิบกว่า
เออเออข่อยนัดก็บ่ไล่อีกว่าซั่น ฮะ
เอ๊ะ
เลยว่า โอ้ยก็เป็นใช้นะบัก
โอ้ยบ่
บัดดีนะ
แดดแท้นี่
ลงมาก่อนเลย
ลงกันลงกันบ่ไหว
ลงกัน
แสบเบิดหน้าเบิดตา
แต่ใส่หม้อบ่ได้กลางบ่ได้เนาะ
บ่ได้เลย มัน เดือบ โอ้ นี่
วางมาเนาะ
โอ้ยบ่ไหวอ่ะ โอ้ โอ้ อา
เรืออะไรกัน
แดดดีเนาะ
ไปช่วงนั่นแหละเนาะ
อืม
รู้
มันเหลือจะแป้ง
ยังเลย ลงไว้จะแผ่นหน้าสี่ ห้า
สี่ป่ะ
สี่แผ่น ทางละสอง
ชื่อเนี่ยมาติดกันเด้อ สั่งเอาขึ้นมง
ติดติดก็จะเอาขึ้นเนาะ
ของติดมีอยู่
แมน
มีอยู่ของน้ำตั้งแต่มีอยู่
ฮะ มี
เออมีอยู่หลายเนาะ
แต่ก่อนห้าชั่วโมงน่ะติดก่อน
แมนมัน
ติดติดติด
เพราะว่าสังกะสีมันมีแต่ห้อยหม่องตะปูตอก
จะง่าย
ต้องงัดบัว
เออเจ้าชูงตอกไม้ไอ้นี่ออกแล้วแม่น
ได้นะ
ได้แล้วสิเป็นยัง เออ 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 มาพี่มา โอ้ย
บ่ได้เลย
ออก ได้แล้วมันออกไปไหนนะ ออกไปเลยได้
อืม
ทางนี้ทางหัวเจ้าพี่
เอา
นี่เลย
เอาทั้งเทิงมาไว้เอาทั้งดม
จะยืดต่อได้ป่ะตัวไหน
อืม
ถึงป่ะ ต่ออยู่
ต้องงานโยงให้นะตุ้ย
เดี๋ยวจิ้ม ผ้าที่ใช้
ไฟต้มได้แล้ว
นี่ ออกไปเลยดิ
ทำเลย ยกไปวัดทางว่าละยกไม้ลงด้วย
เออ
เออ บ่ได้เอาตัวนี้ก่อนเป็นยัง
หืม
เอาแต่ส่วนนี้ก่อนนี่นะเอาแต่แผ่นนี้ก่อนนะ
ชวนเทิงกันบ่
อันนี้มันมีแผ่นนี่ไปห้องหันนี่ซื่อ
อืม
เอาแต่ส่วนนี้ก่อนนี่
ไปมากได้กับไปพายุมาแล้วมันลงเองเป็นยัง
ได้ป่ะ ปิวไปเลยที่
ปวด
เอาป่ะ
เดี๋ยว
อืม เออ
เนาะตอนเฮ็ดก็ยากตอนมั่งก็ยาก
อืม เอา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 แต่แผ่นนี้ก่อนนี่ เอาแต่มันมาชุดตัวนี้มาตัวนี้มัน
วายุ ไปเลยได้นี่
เออ ใช่โมงหันใจบ่ออก
หนู คุณใช้ยังนะเจ๊พูดเลย
เออตายตาย <laughs> เอาดีเลย อืม
ไปออกพุ่นนะ
หัวพี่ได้พอ
พี่ ทางเทิงพี่
ไป
<coughs> เพิ่งเพิ่ง
ยังเดือแต่ตอนนั้นเนาะ
อืม
หัวแหละ
ถึงว่าจะมา
โอ้เจ้าบ่เทิงก็แฮงบ่เทิงแล้ว เนาะ
ว่าจะได้บาท
เอาก็ไหลง่อยงัดเหมือนข้าวเดียวว่าได้บ่ ง่ายจะบ่ได้บ่
ได้
อืม
ก็ไหล
มันเฮาบ่ได้มันบ่ได้ นั่นมัน
มันเลยจึงว่าคัดเบิดแขน
มันแบบมัน
บ่ได้บ่ง่ายเนาะ
บอกเลยตอนนี้
แล้วคือว่าคือเขาว่านะคันไหนไกลฟาดไปในกะ
งัดตะปูออก
กะตะปูเทิงขึ้นมันบ่ได้ชั่ว
อือห้องบริสุทธิ์ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปละไปละ
อืม เอ๊ะไม่
บ่มีเด็กแสดงเนาะ
เออถ้าไม่ได้แสดงไงนี่ ดีพัดกินพัดกินแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
แรงก็ลงเบิดแล้วนี่
อืม
ไปครับปืนแล้วนะ
นี่ตัวนี้ พี่
เออพูดพูดพูดนี่ มันติดได้ป่ะไรนี่เลย เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนี่ ไม่ ไม่นี่เลย นี่อะไร
หืม
มีไหมเลย เอาเอาน้ำมาเอานี่เอาเอานั่นน่ะ เอา เอาบันไดนะ
หืม
เอาบันไดนี่ เอาก้อนนี่นี่นี่
ฮะ
นี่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 
แต่ไร
ไม่เอาไม่ตัวนี้ลงกันนี่
เอายับแม่ใช่ เฮ้ย
โอ
หน่อย้เดียว
ยับถ้าถ้าบอกทั้งเงินชูได้แบบนี้
โอ้
ลบแล้วกับท่าน
ข้าวไหม
เออนั่นแหละวันนี้ ถึงเดือนจะทำไม่ได้นี่ นั่นแหละรุดละ ฮะคอออกแล้ว คอแล้วนะพวกคอพวกเสียง เอา มันติดตัวนั้นน่ะ
มาบัด
โอเคบ้าน
นึกออกว่า
พูนพูนพูน ยังติดแต่ตัวนั้นได้
หืม เฮ้ย
อ๋อพูน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเอาเอาเอามือเอามือเอาเอาเจ้าโจมหันเจ้าโจมหันได้
ฮะ
อืม คนนะ เอาเอาเอาชุดไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า มานี่แล้วค่อยเคาะออกที่ด่านก็ได้แล้วบัดนี้
อืม
เนาะ เคาะเคาะไม่นะ
มา มา
เด้อเด้อลงเด้อ
อ่า อ่า
เก๊เก๊
มาตอนนี้มาตอนนี้
เอาออกกันนี่ไม่ตัวนี้เดี๋ยวนี้ เอาตัวนี้ออกกันนี่นี่ นี่นี่นี่ ไม่ตัวนี้บ่นั่นเอาออกแล้วนี่โอ้แน่นแท้ว่ะ ฮะ
นี่ก็ตัวนี้พ่อ
เอางานตรงนั้นน่ะ
มันบ่ได้ติดกันนะนะ
เฮ้
บ่บ่ตัวนี้ตัวนี้
นี่ป่ะ
ตัวตัวตัวสุดท้าย เออน้องแต่อะไรมันมันติด
เออเอาแต่เอาแต่เอาอันนั้นดันพี่นะ ว่าดันพี่ดันไม่นี่ดันไม่ตัวนี้นี่นี่ ดันไม่ตัวนี้นี่เออเอา เอาโอเค ว่า คอยดันเนาะเดี๋ยวต้องเอาไม้ได้ไหมนี่บ่เอาไม้มัน
แล้วนี่แล้วทำไมได้นะ
มันบ่ถึงแล้วบาดนี้ เอาก่อนค่อยเด้อค่อยเด้อเดี๋ยว เอาอะไรเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
ค่อยเด้อค่อยเด้อ ค่อยค่อยมาได้ค่อย
เฮ้ยบ่ได้ค่าแล้วนะพี่
อ่านี่มันติดตะปูตัวนี้ได้นี่ตะปู
งัดเลยงัดเลยน่ะ
ตะปูกับตัวนี้ติดนี่
ใช่มุมใกล้หรอปุย
ฮะ มุมใกล้บ่
ไก่ได้
เอาบาดนี้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเฮาลงไปฮับอยู่รุมก่อน
เอายกใช่ไหมไหมเออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้ามาหาพ่อข่อย เออ เอา
เรียบร้อย ปาเลิศปาเลิศได้แล้ว
มาน้องน้อยมาน้องน้อย
อ๋อ
เอาใช้อะไรนะ เงินเงินจ้ะ
โอ้มาพี่เลยได้
โอ้โหแทงไว้เพิ่น
แต่ตะปูแต่ว่างานหัวตะปูน่ะ
แล้วก็ค่อยงัดออกบัดนี้
อืม
อันนั้นก็ตีนะก็ตีเจ้ากินนะ
บ่บ่งัดก็ได้มันมันอันนั้นเนาะคือหัวไป
งานนะฮะทางทีไว้มัน
เพราะตอนนั้นมันติดนอกจากเขาติดแล้วเนาะนะ
เพราะเขาเหยียบบ่ได้แล้วมันขึ้นงัดอยู่เทิงบ่ได้มัน
มันมันอ่อน
ไหม้น้อยๆอ่า
ไม่น้อยไม่อยู่ชื่อ
จำเป็นละ
ครับมันมันมันอ่อนมันอ่อนมันนี่ไหมก็ไม่อันนี้ไผสิกล้าขึ้นเหยียบ
อ่า ฮะ น้ำหนักมันก็หลายดิ
ไปหามไปห้องบ่บ่
ฮะ
เก็บไว้ดีตะปูเหยียบมันป้าเอาชีวิตอย่างเงี้ย
ดีใจแหละ
เออ
หากระปุกเนาะ
ฮ้อนเฮ้ย
โอ้ยท่านนั่นลอยกินกาแฟเลย
<laughs> โอ้
จากข้างเพื่อนเลย แล้วน้องแกแต่ใจมาฟังพี่ ไม่หัวพี่
ไม่จะพ่อนั่นได้นี่มันจะตะปูได้นี่
ไม่เดี๋ยวมาเรียนไหมพี่ใหม่ไม่เขียน
หิวน้ำได้ป่ะเนี่ย หิวน้ำเย็นเย็นกินน้ำเย็นเย็นนะ
ไอ้นี่ไปหารถอยู่ตู้เย็นตั้งแต่โห น้ำเย็น
เบิดแต่บ่
ไม่นิ่วนะกองไว้พี่น้อง
ในตู้
กองไว้หมองกองตายแห้ง
ฮะ เอาช่องฟิต
กระปูน่ะไงต้องทุ่มเด้อ
เรียบร้อย
ยังเหลือแต่พวกอันนะโค้งไม้ตอกไม้ออก
เอาเมื่อเอานั่นมาใส่ตะปู
เดี๋ยวจึงว่ากันอีกที่ตัวนี้ มันแดดช่วงแรงๆกัน
ตรงกัน
หาเด็กแสดงมางัดได้แต่นี่
แม่เราได้แสดงก่อน มีบ่ เราได้แสดงกันเหรอ
อยู่หน้าบ่วะ
ผมมี
มีอยู่ติกี้
เขามีกับผู้ได้มันแต่ กลับมาแต่บ้าน
อืม
เออเก็บใส่กระถังแล้วไว้ผู้น้องแต่ด้วยมูอยู่ แล้วส่งสีน้ำไม้จ้ะ โอ้โหมึงเดียวผู้ พอสังสีนี่อ่อนเนาะ
มันมีบางๆเลยบางมันไม่เหมือนนั่นที่กล้า
จะตอกคือก็ยังขาด
โอ้ให้ทั้งไม่เหลือ
อืม อ่า อ่า
ไม่ตก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปแล้วขอ ไม่ไหวแล้วไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไลก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปเพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขู่สู่คนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมทางช่องบ่าวไลเนาะสำหรับคลิปนี้ล่ำลาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี